สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ยังอยู่กับบอนสีเช่นเคยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบอนสีสีเบญจรงค์นะคะ เพื่อนๆ เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ลวดลายก้านของน้องมีสีสวยสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ดูไม่เบื่อนะคะ บอนสีที่เป็นบอนเก่านะคะ นี่นะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายมากๆ <coughs> ถ้าอยากให้น้องใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆ เอ่อ อย่างในกรณีของเรานี่นะคะ เราจะผสมดินปรุงดินก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ปลูกทีเดียวนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบว่า ใส่หลายครั้งนะคะ ปุ๋ยก็ส่วนปุ๋ยนี่ไม่ไม่เคยได้ใส่เลยนะคะ เพราะว่าปรุงดินไว้อย่างเดียวแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีดินนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยใส่นิดเดียวนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ปรุงไปกับดินเลยนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกบอนสีค่ะ แล้วทีนี้ก็ใช้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวก็ ต่อไปก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่น้องก็ ยังโตสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลี้ยงแบบวิถีธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ ส่วนหากมีเพลี้ยมีอะไรอย่างนี้นะคะ ปุ้ยก็จะไม่ได้ฉีดยาฆ่าเพลี้ยหรือว่าอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆ ใช้แค่ ผงที่ผงกำจัดเห็บหมาค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะ จะโรยแค่ช่วงยอดเขาช่วงนี้นะคะ มันจะมีมันจะคอยมีเพลี้ยแป้งมารบกวนนะคะ เพื่อนๆ ปุ้ยก็จะใช้แป้งเห็บหมานะคะโรยโรยทิ้งไว้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งจะโรยสักสามครั้งนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าแป้งเห็บหมาถ้าโดนน้ำไปแล้วก็เขาก็จะละลายไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะไม่มีผลนะคะ นี่นะคะ ก็เลี้ยงก็ไม่ได้ใช้ยาเร่งหรือว่า ฮอร์โมนอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆ มันดีตรงที่ว่าเราปรุงดินไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆ สารอาหารที่ทำให้น้องต้นโตแล้วก็ใบใหญ่ก็มาจากดินนะคะ ทุกคน ความสมบูรณ์ของดินก็จะทำให้บอนสีนั้นสมบูรณ์ไปด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ